สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการโภชนาการน่ารู้ อาหารเพื่อสุขภาพที่ใครก็ทำได้ค่ะ กับดิฉันเบญจมาพรสุขสมัยค่ะ และวันนี้จะพาทุกท่านไปพบกับเมนูสุขภาพ ที่เป็นอาหารพื้นบ้านของชาวอีสานกันค่ะ เมนูนี้ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นเมนูเด็ดจริง ๆ ค่ะ เนื่องจากว่าอาจจะหาทานกันได้ยากสักหน่อยนะคะ แต่ถ้าได้ลองริมรสแล้วรับรองจะติดใจแน่นอนค่ะ วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ก็คือไข่มดแดงนั่นเองค่ะ เจ้าไข่มดแดงนี้นะคะ ชาวอีสานสามารถนำมาประกอบเป็นอาหารได้หลากหลายเมนูเลยล่ะค่ะ อันได้แก่ไข่เจียวใส่ไข่มดแดง แกงเลียงใส่ไข่มดแดง หรือจะเป็นยำไข่มดแดงค่ะ และเมนูเด็ดวันนี้เป็นเมนูยอดฮิตเลยทีเดียวค่ะ จะพาทุกท่านเข้าครัวไปพบกับเมนูยำไข่มดแดงกันนะคะ เมื่อพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
ไข่มดแดงที่ชาวบ้านนำมากินกันนี้ เป็นไข่ที่ผสมกับตัวอ่อนระยะดักแด้ของมดงานและมดราชินี จะมีขนาดเท่าแคปซูลยา ยาวประมาณ 1 เซนติเมตร ชาวอีสานเรียกแม่เป้ง องค์การอนามัยโลกรายงานว่า ไข่มดแดงมีคุณค่าทางโภชนาการสูง และได้รณรงค์ให้กินไข่มดแดงเป็นอาหาร ไข่มดแดงให้ประโยชน์ทางโภชนาการหลายอย่าง มีไขมันน้อย มีโปรตีนสูง มีรสเปรี้ยว ใช้แทนมะนาว หรือน้ำส้มสายชูได้ อาหารที่ทำจากไข่มดแดงก็มีหลายอย่าง เช่น ก้อยไข่มดแดง ห่อหมกไข่มดแดง แกงขี้เหล็กไข่มดแดง และยำไข่มดแดง ซึ่งยำไข่มดแดงก็นับว่าเป็นเมนูที่ได้รับความนิยม ทำก็ง่าย รสชาติอร่อยอย่าบอกใคร วิธีการปรุงยำไข่มดแดงก็ใช้เครื่องปรุงที่ไม่ยุ่งยาก อย่างแรกก็ต้องหาไข่มดแดงมาล้างน้ำให้สะอาด พักใส่ตะแกรงให้สะเด็ดน้ำ เครื่องปรุงชนิดอื่นๆก็เหมือนเครื่องปรุงยำภาคอีสานทั่วๆไป แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าที่ต้องมีในเมนูอีสานทุกเมนู แต่หากจะให้ปลอดภัยก็ต้องต้มน้ำปลาร้าให้เดือดเสียก่อน จึงค่อยนำมาใช้ปรุงอาหาร การยำก็ทำง่าย เอาไข่มดแดงที่เตรียมไว้แล้วมาใส่ในชามที่จะใช้ยำ ไข่มดแดงในช่วงนี้หาลำบาก จะมีตัวแม่ติดมาด้วย ใส่ข้าวคั่วลงไปผสมเลย ถ้าคั่วใหม่ๆก็ยิ่งดี ตามด้วยพริกป่น ถ้าทำเองก็จะเผ็ดและหอมได้ที่ เติมน้ำปลาลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้าที่ต้มสุก เทให้ทั่ว เพิ่มความเปรี้ยวอีกนิดด้วยมะนาว แล้วก็ใส่หอมซอยลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นใส่ต้นหอมและหอมเป หรือที่เรียกว่าผักชีฝรั่งลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน ปิดท้ายด้วยใบสะระแหน่ก็เป็นอันเสร็จเมนูยำไข่มดแดง ตักขึ้นใส่จาน เสิร์ฟกับข้าวเหนียวร้อนๆ ทานกับข้าวสวยก็ได้ มีผักสดร่วมด้วยก็อร่อย และมีคุณค่าทางโภชนาการ
อาหารที่เป็นของสูงและหายากอย่างหนึ่งนะคะ กำลังพูดถึงไข่มดแดงค่ะ เพราะว่าอาจจะต้อง ใช้ความพยายามในการที่จะหาสักหน่อยนะคะ แต่เป็นของที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ถ้าใครได้ลิ้มรส ไข่มดแดงแล้วก็คงจะรู้ว่าทำไม หลายคนถึงได้ชอบ นำมาประกอบอาหารนะคะ นอกจากการทำยำไข่มดแดงแล้วก็ยังสามารถนำไข่มดแดงมาทำอูไข่มดแดง หรือว่าห่อหมก ไข่มดแดงหรือใส่ในน้ำแกงต่างๆ นี่คุณสมบัติโดดเด่นของไข่มดแดงก็คือการที่เขาให้รสเปรี้ยว ซึ่งเราสามารถมาใช้แทนเครื่องปรุงรส นะคะเสริมรสในแง่ของ รสเปรี้ยวของ ตำรับอาหารนะคะ จุดเด่นของการที่เราใช้ไข่มดแดง ถ้าจะว่าไปทางคุณค่าอาหารแล้ว เทียบกับไข่ไก่ก็คงจะ ไม่ได้มีโปรตีนมากกว่านะคะ เพราะว่าตัวไข่มดแดงค่อนข้างจะมีน้ำมาก แต่ว่าจุดที่น่าสนใจคือในปริมาณเดียวกันเนี่ยไข่มดแดงจะมีธาตุเหล็กสูงกว่าไข่ไก่ แต่แน่นอนค่ะ เพราะว่าไข่ไก่เราทานทีหนึ่ง ฟองหนึ่งเนี่ยมันจะหาง่ายทานง่ายนะคะ ส่วนของน้ำปลาร้านะคะ ก็จะเป็นส่วนประกอบอาหารที่โดดเด่นในอาหารอีสานอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ใช่ไหมคะ ซึ่งจะทานให้ มีคุณค่า ไม่ต่อสุขภาพ เราก็คงไม่ใส่จำนวนมากเกินไปจนมีความเค็มเกินความพอดีนะคะ และจุดสำคัญของการจะทาน อาหารที่ใส่ปลาร้าให้ปลอดภัย ก็คงจะต้องเป็นปลาร้าที่ต้มสุก เพราะว่าปลาร้าดิบเนี่ยเราอาจจะมีความเสี่ยงต่อการที่จะมี เรื่องของพยาธิที่ติดมาในตัวปลาน้ำจืดนะคะ โดยปกติแล้วปลาร้าที่หมัก ไม่ถึง 6 เดือนหรือ 1 ปีเนี่ยแล้วก็อาจจะมีโอกาสนะคะ ที่จะได้พยาธิเหล่านี้มา วิธีง่ายสุดที่จะป้องกันปัญหานี้ก็คือการต้มปลาร้าให้สุกนะคะ ก่อนนำมาประกอบอาหารค่ะ
ยำไข่มดแดงเมนูที่ทำง่าย แต่คนในเมืองอาจหาไข่มดแดงได้ยากสักหน่อย ปัจจุบันนี้มีการเลี้ยงเพื่อทำเป็นธุรกิจจริงๆจังๆ ทำขายทั้งในประเทศและต่างประเทศ สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายเมนู และให้คุณค่าทางโภชนาการสูง
หวังว่าทุกท่านคงจะถูกใจกับเมนูยำไข่มดแดงที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เมนูนี้ทำง่ายค่ะ แต่สำหรับท่านที่อยู่ในเมืองอาจจะหาทานกันได้ยากสักหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ท่านใดที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวชมที่ภาคอีสานแล้ว หรือมีโอกาสที่จะได้ลิ้มรสกับยำไข่มดแดง ต้องอย่าพลาดเลยล่ะค่ะ นอกจากจะอร่อยแล้วนะคะ จานนี้ยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงด้วยนะคะ มีโปรตีนสูงแต่มีไขมันต่ำค่ะ ฝากเมนูเพื่อสุขภาพจานนี้ไว้เป็นเมนูเด็ดด้วยนะคะ ส่วนคราวหน้านั้นจะพาไปพบกับเมนูอะไรฝากติดตามกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้รายการโภชนาการน่ารู้และดิฉันเบญจมาพรสุขสมัย ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ